สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สุขสันต์วันหวยออกนะวันนี้ Fear and Greed Index แปดสิบเอ็ด จากเมื่อวานนี้ แปดสิบสาม เรื่องแรกมาพูดถึงข่าวการโจมตี Bitcoin Spot อี ที เอฟ จากฝั่งสถาบันการเงินอย่าง Vanguard นะครับ Vanguard เราทราบดีเป็น Asset Manager ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจาก BlackRock ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาถ้าใครจำได้ ตอนที่ เอส อี ซี ประกาศอนุมัติกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ หลายต่อหลายกองทุนเนี่ย Vanguard มีดราม่านะตอนนั้น Vanguard เขาออกมาประกาศเลยว่า เขาจะไม่อนุญาตให้นักลงทุนที่ถือเงินไว้กับ Vanguard เนี่ยที่อยู่ภายใต้ Asset uh, Asset Under Management ของ Vanguard เนี่ย เข้ามาซื้อกองทุน อี ที เอฟ ผ่าน Trading Platform ของ Vanguard นะครับ ตอนนั้นนักลงทุนที่ใช้โบรกของ Vanguard ออกมาทวีตเพียบเลยนะต้องการจะถอนเงินออกจาก Vanguard ไปอยู่ Fidelity ไปอยู่ BlackRock นะตอนหลังเรื่องนั้นก็เงียบไปนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยนะมีข่าวว่า ซี อี โอ ของ Vanguard คุณทิมบัคลีย์แกออกมาโจมตี Bitcoin อี ที เอฟ นะแกพูดอย่างนี้แกบอกว่า something like Bitcoin is just too volatile and it's not a store of value. It hasn't been. It is speculative. Really tough to think about how it belongs in a long-term portfolio นะครับประมาณว่าไอ้ Bitcoin เนี่ยมันผันผวนเกินไป และมันไม่ใช่สินทรัพย์ที่จะเอามาทำเป็น store of value หรือทำเป็นการเก็บรักษามูลค่า มันไม่เคยทำได้นะ Bitcoin ไม่เคยเป็น store of value ในมุมมองของ ซี อี โอ คุณทิมบัคลีย์นะครับ มันมีไว้แค่เก็งกำไร และยากที่จะมาคิดถึงการเอา Bitcoin เนี่ยมาใส่พอร์ตการลงทุนแบบระยะยาวนะครับคำพูดแบบนี้แน่นอนชุมชนคริปโตฉุนกึกนะฉุนกึกเพราะอะไร เพราะเราทราบดีสถาบันการเงินแผนสูงนะถ้าอยากซื้อหุ้นถูกก็ปล่อย FUD หุ้น อยากซื้อทองถูกปล่อย FUD ทอง อยากซื้อ Bitcoin ถูกก็ทำแบบที่คุณทิมบัคลีย์ทำนะครับชุมชนคริปโตทราบดี Vanguard เป็นสถาบันการเงินที่ถือหุ้น MicroStrategy เป็นอันดับสองรองจาก Capital International Investors หรือพูดง่ายว่า Vanguard เป็นหุ้นใหญ่ของ MicroStrategy นะ Vanguard รู้ดีว่า MicroStrategy ถือ Bitcoin ทำไมไปลงทุน แต่ตอนนี้ออกมาโจมตี Bitcoin นึกภาพว่า ซี อี โอ ของ Asset Manager ที่ใหญ่สุดอันดับสองของโลกเนี่ย เวลาก็น้อยมีอะไรทำเยอะสละเวลามาบอกว่า Bitcoin ไม่ใช่ Store of Value เนี่ยเพื่อนๆนะหลายคนคงเดาได้ว่าเขาต้องการของถูกนะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดไงดีกว่า คิดไงคอมเมนต์เข้ามา อีกเรื่องที่มีคนพูดถึงเยอะคือคุณ Mike Novogratz ซี อี โอ ของ Galaxy Investment นะครับ ล่าสุดแกออกมาวิเคราะห์ Bitcoin แกพูดประมาณนี้นะแกบอกว่า Bitcoin อี ที เอฟ ที่ถูกอนุมัติในสหรัฐอเมริกา เป็นเหมือนการเพิ่มความมั่นใจให้นักลงทุนว่า Bitcoin มาแล้วและไม่ไปไหนนะตอนนี้ นักลงทุนในอเมริกามั่นใจมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ Ethereum Spot อี ที เอฟ อาจจะยังไม่มีความชัดเจนว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ แต่ตอนนี้ โลกเข้าใจแล้วว่า Cryptocurrency อีกไม่นานมันจะต้องเชื่อมต่อกับระบบการเงินบนโลกใบนี้ แต่แกบอกแต่ในระยะสั้นเนี่ย ถ้ามันมีเม็ดเงินที่ไหลออกจากกองทุน อี ที เอฟ มันก็อาจจะทำให้ Bitcoin เกิด correction ขึ้นได้ correction คือการปรับฐานนะ correction คือการที่ ราคาของเหรียญหรือราคาของหุ้นเนี่ย ลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แกบอกว่าถ้าเม็ดเงินไหลจากกองทุน อี ที เอฟ ไหลออกเนี่ย มันก็อาจจะเกิด correction ซึ่งถ้ามันเกิด correction เนี่ย แกมองว่า Bitcoin ไม่น่าจะลงต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ตลาดมีขึ้นมีลงทุกตลาด ทุกครั้งที่ตลาดแดงทุกคนต้องการหาคำตอบ ทุกครั้งที่ตลาดแดงทุกครั้งที่มี crash แรงๆไลน์ผมดังกระจุยเลย เพื่อนถามบอลรู้ไหมทำไม ตลาดถูกเจ้าเทหรือเปล่านะมันมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แน่นอนนะถ้าผมรู้ผมก็คงรวยไปแล้วนะครับ ไม่มีใครส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครรู้ก่อนหน้าว่าทำไมตลาดมันถึงแดงนะทำไมตลาดมันถึง crash แต่คนที่เข้ามาลงทุนนานแล้วเนี่ยเข้าใจดีนะการขึ้นของตลาดการลงตลาดมีหลายองค์ประกอบนะครับแต่ที่ผ่านมาเรามาจาก สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐไปแตะ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ ในระยะเวลาไม่ถึง หกสิบ วันเนี่ยเพื่อนๆคนที่อยู่ในตลาดนานแล้วเนี่ยเข้าใจดีนะ liquidation มันต้องเกิดนะฮะและล่าสุด liquidation เราพูดกันเกือบพันล้านดอลลาร์สหรัฐเฉพาะ Bitcoin เนี่ยล่อเข้าไป สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐที่พอแตกพอระเบิดนะครับเพราะนั้นคนใหม่มือใหม่พี่ใหม่ถ้าเป็นไปได้อย่าไปยุ่งกับฟิวเจอร์ระยะสั้นคุณอาจจะมีฉลองมีเป่าเค้กบ้างอะไรบ้าง อาจจะมีโชคดีวิ่งเข้าหานะแต่ระยะยาว สาม ปี ห้า ปีเนี่ยสุดท้ายโดนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโดนที่ไปรอดเนี่ยมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปมาพูดถึงแซมแบงก์แมนฟรีนะแซมแบงก์แมนฟรีตอนนี้ อยู่ในช่วงที่รอคำตัดสินนะวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมศาลจะตัดสินว่าแซมจะติดคุกนานเท่าไหร่ แต่ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวว่าอัยการออกมาลงความเห็นนะอัยการเขามองว่า แซมคือ mastermind นะแซมคือบุคคลที่บงการทุกอย่างบุคคลที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นความหายนะเกิดขึ้น เพราะนั้นแซมถือเป็นบุคคลที่สมควรได้รับโทษ และโทษที่เหมาะสมกับแซมเนี่ย ควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี นะครับ ก็ ตรงนี้มองได้สองแบบนะมองได้ทั้ง สะใจนะสะใจที่ว่าแซมทำกับคนไว้เยอะนะมีคนพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดนะเม็ดเงินของลูกค้าที่บางคนอาจจะได้คืน บางคนอาจจะไม่ได้คืน และผลกระทบที่มันเป็น ripple effect ไม่ใช่เฉพาะแค่ลูกค้าของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย มันเป็นผลกระทบวงกว้างกับทั้งนักลงทุนและอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ การติดคุก คือผมไม่เชื่อว่าแซมจะติดคุก สี่สิบห้าสิบ ปีนะ ผมว่าเต็มที่ สิบ สิบห้า ปีในสหรัฐอเมริกาก็มีลดหย่อนบ้างอะไรบ้าง แต่เนี่ย พ่อแม่นึกภาพพ่อแม่แซมนะถ้าลูกติดคุก สี่ ปีหนึ่ง halving เนี่ยเรายังรอนานเพื่อนๆนึกภาพว่า สมมติแซมติดสักสิบปีเนี่ย ไลน์ก็เล่นไม่ได้ TikTok ก็เล่นไม่ได้ Facebook ทุกอย่าง อยู่ในคุกอาจจะโดนข่มเหงนะครับ น้องๆนะน้องใหม่คนที่ หรือพี่ๆบางคนที่กำลังคิดจะทำอะไรผิดกฎหมายกำลังคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวขโมยไฟหลวงขุด Bitcoin ดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวชวนคนมาลงทุนดีกว่านะหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะอย่าลืมว่าอิสรภาพเงินซื้อไม่ได้นะครับ หลายคนผมเชื่อว่าหลายคนอยากอยากรวยเร็วนะถ้าดูจากข่าวคนที่ถูกจับถูกติดคุกถูกอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันเห็นได้ชัดนะใครก็อยากรวยเร็วแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่า อยู่แบบชิลๆฐานะปานกลางแบบพ่อแม่สบายใจที่บ้านสบายใจดีกว่าไปเสี่ยงและไปเสียอิสรภาพถูกจองจำหรือไปสร้างความเดือดร้อนนะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม